Honda CivicFE ป้ายแดงนะครับ คันนี้เข้ามาติดจอ Android พร้อมระบบกล้องรอบคันนะครับ อ่าเป็นจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ไม่ได้ตัดต่อสายนะนะครับ อ่าสเปค แรม สี่ รอม หกสิบสี่ ซี พี ยู แปด core ยี่ห้อ Cansen นะครับ เร็วแรงภาพคมชัดครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นระบบ แคน bus นะครับ ถ้าเปิดแอร์ก็จะโชว์ที่หน้าจอแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราเปิดประตูรถนะครับ ก็ประตูก็จะเปิดให้แบบนี้นะครับ โชว์ที่หน้าจอนะครับ การทำงานก็ดูได้ทั้ง สอง ดี และ สาม ดี นะครับ นะครับ อันนี้ภาพด้านด้านหลังนะครับ อันนี้ด้านหน้า ซ้ายขวานะครับ และเป็นกล้องบันทึกรอบคันให้ด้วยนะครับ ได้ภาพคมชัดแบบนี้นะครับ เป็นกล้องบันทึกรอบคันให้ด้วยทั้งสี่ตัวนะครับ การทำงานก็รวดเร็วทุกแอปอยู่แล้วนะครับตัวนี้ Control อะไรก็ใช้ได้ทุกปุ่มนะครับ ระบบเสียง ดี เอส พี นะครับ นี่ครับ ปรับแต่งเสียงได้นะครับ ส่วน Voice Control ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ กดไป Central Festival แค่แรมสี่ของ Cansen ก็แรงแล้วนะครับ ตัวนี้ใส่ซิมได้ ไว้ในเกจรถนะครับ รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายครับ นะครับ รวดเร็วทุกแอปนะครับ มีไอคอนลอยนะครับ จะได้ไว้กดดูเองได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้การทำงานนะครับ เข้าเกียร์ถอยภาพก็จะตัดให้เป็นกล้องถอยแบบนี้นะครับ กล้องถอยและกล้องรอบคันแบบนี้นะครับ ได้ภาพคมชัดแบบนี้นะครับ สนใจสินค้ายังไงก็ทักมาที่เพจร้านได้เลยครับ ขอบคุณครับ